นู้นนเวสขอบคุณุไปดีีาเดอมาเยเยเยโอเคโอเคจะใช้วอเอทีอเาขับสขับนเวสเตอนสขับไขับไขับไโอเคเนสเตอวโอเคเฟร์นเกตเฟอนเกนะเฟร์นเกสนะชโลห้าสี่สมสองไอ้ขับไขับไขับไอ้ดีเฟสดียเฟสดีเฟสโอ้โอโห้โอโห้ปอกับปอกอกับปอกอับเกียรหน้เกียรหน้ขอสวนลูกอเวส ลดวสดาวสารเลทะสามสอดเวดาวิสารุดดาวิสชาุดาวสาุดาวสาุไไไแีแูดแีแคปูดเดอะบอกไปโอโไปเขาไปในโจะเข้าว d เตอัไวไวหน่อยโอ้โหวดูอยู่วดูอยู่้องป๊บปอยวคนนึงมาอ๋อพี่แคปฟูดพี่แคปูดเดอะบีเกอร์เกอร์าตาลีเกอร์ม ับเช็คโอซีนะเดินใส่มาเดินใส่มาเดินแทโอเอสเคเดินมาเดินาเดมาเข้าไปพีจับพีนจับเดินใส่มาเดินคำซาีสคำสคำซาีสัแฟงเดินสมาเดินสมาเดินมาแทงสปินดนแทงแทงสปินจับเลยแทงจับแทงจับแทงจับโดขลาสปินนะเดินาทำาวสเคเดินาเดินเมาเดินมาเดินมาเดินมาโอเคเดินมาเดินมากตเสาทีปะเเกเสาทีเดินมาเดินมาแทงที่หน่อยเาทห้าสี่องสอมา เเเเเเมาเตมาเตมาบอกสาวควเอวกคสาวคิวคสาแโฮดนสเสาเวมาเดสาเวมาเดสาเวสมาแทงซหน่อยโอเคโอเคโอเคแทคบแทคบโอเคโเวสโเวสบอกสาเวบอกสาเวบอกเวบอกเวสาเวสาเวทิสาเวสทิเสาเวทิใน er ่สางเวสสเวทบอลชกาวสเดียวแเออพูดสเวสพูดเสเวสพูดเสเวสพูดพูดเวสขมามข้ามมาพูดเสเวสูดสเว้ามเสเวสม้ามสเว

แบอยู่ไหนล่ะวิ่งอ่ะไว้แบวิ่งแล้วไว้แล้วไว้แล้วโอโอ้โหโอเคผู้สาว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 เวฟผู้สาวเวกผู้ก่อนผู้ก่อนผู้สาวเวฟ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 แท่งหน่ะปะแทงหนอะปะรอนี้รอหนี้วผู้สาวเวฟมาเธอรออีสไอขาเออเฟอร์เกตเฟอร์เกตหนอยอิสชโรนาหสี่สามสองเฟื่องเกตเฟอ่์เกตเฟอร์เกตหนอยอิสเชโล ขับไปขัับไปขัับไปกลับมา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 กลับเอโเอโโลูกน้องอีสุโอเคอคต่อรอรอรไอมันมีเดียไว้นะมันมีเกียไว้กว่าเราถ่ายบ้าถ่ายบ้าถ่าบ้ามาแล้วอินปูซออขับซอิกลับมากลับมาลูกน้องอีสุนนฟเตอร์ไร่หสมสอฟเตอร์ไร์ฟเตร์ไ์สองเตอร์ไร์เตอร์ไร์ขับไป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 ขัับไปขับไปบไบไปขับไป โอเคโอเคโอเคกลัมาลากัมีแคปฟีแคปี่แคปโอ้ยโตโอ้โหฟุ o ดิเกต o ดเกตเกตเกตโอ้โหฟุตเกตอีชารโนะคะสี่อชารโกลับมากลับมากลับมาไปเอา้ตัวข้นเราอีกตัว้เรางในเราเนี่ยดิเฟนซ์ดเฟนซ์ดีเฟนซ์เอาตีฟนซอาฟุอ๋อลกอ้ดิเฟนซ์พี่บองหน่อยดีพี่บ เขาเรื่อไปที่ยแม่ตายตายคตายทางซเวเขาลงโอเครับเราซเวหนเว่เวเวมาเดินซเวมาเดินซเวมาเดินซเวเขาลงนะซเวเขาลงแทนแทตาเลยตาเลยังติดตายตาเลยตาเลยเดินซซเว่มาเดินซเวมอเกลเลยเกลเลยเกเลยเกลยเกลอ้ิไอเกลดิสไติสไคิสมองซซเว่มองซซเว่ไปเรือยมองซซเว่ไปเรยมงซเวไปเร่ีชวข้างหน้าอีกเยอะเดี๋ยวนี้มองซซเวนคิวบอลกิ้ซเเว่แทงโกซีซีแทงโกซีซีแทงรวบดับหน้าไปเลยแทงรวบหับหน้าไปดิสไลหน้าไปดิ

อ้เวับู้เเวมาถาลองเซาวด้ป้ามาถาลงซเวเราเล่ปิ๊ปปิ๊ปแค่ฟูแค่ฟูแค่ฟูสบโอเคไนส์ไนส์ไนส์อ่าทางทางเซเวสเขาจะมาทาเว้ทาเวโอเคมปล่อยปล่อยให้มันให้มัมาใกล้ๆขี้เย่ไ้แล้วโอเคโอเคเขาอยู่ตรงไหนอยา โอเคโอเครอรฟังฟเดินนอวทมาทุกคนเดินนอวทมาเดินนอวทมาแทโคโนนอิสมีโคนวสโอเควอลกนอวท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 นอทนอทนอทวองนอวโนอวคิดว่กินอวกินอวกินอนนอครติ้งีใคริงมีคนโอเคออเดอีออเเดอขาตามปะตามตามตาเกแทกลับแท้งกลับมาเดินนอทมาเดินนอทมาเดินนอทคิดว่กินนอคิดว่กินนอคิดว่กินนอวิวิเท ระวงบอลระวงิปิ้งนะวกเาวอกซเาวอกซเาวกาลูอีสโอเคเดอวอกอีสว็อกอีสวอกซอีสวอกซอีสโอเควกอีสวอกอีสรอรอรอเฟอร์ไดเกตเฟอร์ไดเกตนะแทงในเรานะสี่สามเฟอร์เกตสตายตายตายโอ้ยโหโหโหเยอะ

พอดิเกฟอดิเกอดิเกายงอิทคิอ้่คิดว่ากิเสารีเาเดียาดียาเวงเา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 เสาาเสากีบเสากีบเสากีบเสากบเากโอเคนอเเอวานโอเคลิสออนอนอออเอนเวสคมลุกเวสลกเวสออกเดอซชกเดิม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 เคารเสเคารเชกเิกเิ

หัวูนูนูนนที่กโอเคโอเคโอเคมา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 วิโกแบกวิโกมาเดี่ยนะมันล้าหัวด็กอยู่เนี่ยใช่ใช่มาอัพมาอัเราได้สกอร์นั้สกอร์นั้อสกอร์ได้นอีสไปก็ตองกูช็อปกัสโอ้โหแบคโอแบควิกาเดอะโกวเท็กซ์วิกาเดอะเพอร์เฟควเท็กซ์ Delta, the I'm So, what the vortex, held the vortex. Okay. Use your uh, fucking boots, please. Thanks. <coughs> <coughs> ไม่ไรอเยามันแร็ปล่อยไม่ไปให้จับได้ก็โดนเราแค่นั้นแหละเย่ทั้งวันไม่ไรยังไงก็ไม่ได้รู้สปีดอยู่แล้วมันรีเกียบบ์ไม่ดีซีนไซน์ในแม่งเหลี่ยมจัดเนิดเปรต Let's Long Age เราสองเอ็ดนะเราสองเอ็ <c oughs> <c oughs> ที่ไท่วันรแรกสองลูกเลย เดี๋ยวไม่ใส่นะใส่ไววอลี่เหรอใช่ป่ะโอ้ใส่ยิปไม่ไม่ไม่รีเกียร์ีเกียร์ว่าเีงยจบลีเกียร์ใสิปโก้ใส่ิโก้ใส่ิโกวไลี่ววลี่ววลี่ อยู่ที่บอมอ,มยอ,ยอลี่ใช่ไหมบางแบบโซ่งวัชให้วอลเลย์ใช่ไบีวอลเลย์อาจารยหนุ่มให้ไปวอลเลย์ช่วยวัชให้หน่อยช่วยกันล่าช่วยกันล่าช่วยกันล่าหน่อยอืมนั่นแหละแล้วก็หลักๆพยายามกันอ่ะกันพีเอสดีกับวอลเลย์อ่ะกันเมยให้ได้นะคือเวลา มันแก้งเตือนในแชทอ่ะคือได้แต่ว่าถ้าใครไม่รู้ก็เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยไปก่อนถ้ามันแก้งเตือน,นพยายามมาดูกันไปก่อนอย่าให้ใครมาหลีดมีบ้านเราสองแบบพอเริ่มตรวสอบกันถ้าได้ก็ค่อปขยับประหยั 一百双双的。<100 cc. S 1>